ค่ะวันนี้นกแก้วชาแนลนะคะจะพามาดูต้นไม้มงคลค่ะทุกคนสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะป้าอันนี้คือต้นอะไรคะ
อันนั้นเสน่ห์นางพินจ้ะ
เสน่ห์นางพิน
จ้ะเสน่ห์นางพิน
โอ้นี่ค่ะดูทุกคนอันนี้คือเสน่ห์นางพินนะคะเนี่ยโอ้ยังสวยเลยสวยจริงๆเลยค่ะเนี่ย อันนี้นางคุ้ม
อันนี้นางคุ้มจ้ะ
อันนี้นางคุ้มนะคะทุกคนเนี่ยไม้มงคลโอ้ยังงามเลยค่ะนี่
ใบใหญ่ใบใหญ่บ้านคุ้มเมืองเขาเรียกบ้านคุ้มเมืองอันนี้ไอ้กระต่ายชมจันทร์
อันนี้ล่ะคะป้า อันนี้กระต่ายสมจันทร์
จ้ะ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้คล้าแตงโมจ้ะ
อันนี้คะแตงโม
คล้าแตงโม
อ๋อ
อันนี้อะไรนะ
ลิ้นมังกร
อันนี้มังกรแคะ
อันนี้ลิ้นมังกรแค่นะคะทุกคนอันนี้คือนางคุ้มนะคะใบใหญ่มากเลยนี่ใบใหญ่นี่เสน่ห์นางพินนี่ค่ะทุกคนหูยยังสวยเลย
นี่มังกรแคะ คุ้มใบใหญ่ ใบสวย
หู ทำไมเขาสวยอย่างนี้ล่ะคะทุกคนเนี่ย สวยจริงๆนะคะนี่ใครยังไม่เคยเห็นนะคะไปหามาซื้อมาได้เลยนะคะเนี่ยโอ้โหยังงามเลยค่ะนี่นะคะอันนี้คือเสน่ห์นางพินนะคะทุกคนที่นี่นะ ใครที่มาไหว้แปะนะคะเอาแปะลงสีนะคะ อยู่ในตำบล
บ้านกลางจ้ะ
บ้านกลางนะคะแล้วก็อยู่แถวแถว
วัดมะขามวัดมะขามวัดสันเจ้าอยู่ติดกันค่ะ
เส้นทางมา ใช่วัดมะขามนะคะ มาได้เลยนะคะแล้วจากข้างทางจะมีต้นไม้ขายค่ะป้าเขาจะขายต้นไม้อยู่นะคะทุกคนนี่เดี๋ยวนกแก้วจะพาดูไม้ด่างนะคะอันนี้คืออะไรป้า
อันนี้บอนกระดาษจ้ะ
อันนี้บอนกระดาษนะคะใบใหญ่นะคะ
ใบใหญ่ บอนกระดาษก้านดำ
อ๋อบอนกระดาษก้านดำนี่ค่ะนี่ทุกคนดูนี่อันนี้พุทธรักษานะคะนี่ด่างพุทธรักษาค่ะทุกคน อุ้ยนกแก้ว
ด่างดอกสีชมพูสวย
สีชมพูใช่ไหมคะ
ดอกสีชมพูสวยดอกใหญ่
โอ้นี่ค่ะทุกคนนี่
สีชมพู ชมพูจะ
โอ้โหสวยมากเลยทุกคน
พูเข้ม
โอ้สวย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 ค่ะ โอ้นี่ไม้ด่างจริงนะคะนี่โอ้โห ด่างสวยด้วยนะคะทุกคนนี่พุทธรักษานะคะอันนี้ป้าขายต้นเท่าไหร่คะ
ต้นละ200
อันนี้ต้นละ200นี่นะคะเดี๋ยวจะพาถามราคาด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือวาสนานะคะนี่
วาสนาทอง
อันนี้วาสนาทองนะคะ
สีมันทองนะ สีเหลืองทอง
ค่ะ อันนี้ใบเงินนะคะนี่ใบเงินนะคะเดี๋ยวไปดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่เดี๋ยวถามป้าแกนะคะ ว่าต้นเท่าไหร่นะคะ อันนี้ต้นเท่าไหร่ป้า
อันนั้น200 150
อันนี้150นะคะ
150
อันนี้คือสาวน้อยเป่าแป้งเดี๋ยว
ไม่ใช่จ้ะอันนี้ อะไรนะ จะ อะไรนะ <laughs> จำไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะป้า
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว
อันนี้เศรษฐีเรือนนอกนะคะ
แต่ทีเรียกนอก
อันนี้เศรษฐีเรือนนอกนะคะ นี่สวยๆเลยอุ้ยต้นนี้นกแก้วชอบมากเลยนี่
นั่นน่ะไอ้มันมีสี
นี่
ไอ้ม่วงอีกสีหนึ่ง
นี่ค่ะ
สีม่วงอีกสีหนึ่ง
นี่ค่ะไม้โอ้โหนี่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้นี่แสงจันทรา
อันไหนคะแสง
แสงจันทราอีกสีขาวหน่อยขาวใบใหญ่น่ะขาวใบใหญ่ที่ว่า
อ๋อนู่นขาวนู่นใช่ไหมคะ
นั่นแหละ 150 บาทนะเนี่ย นู่นน่ะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละแสงจันทรา
อ๋อนี่ค่ะนางคุ้มนะคะนี่อันนี้ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่อันนี้เจ็ดปลาช่อนนะคะนี่
ไม่ใช่อันนี้เล็บพุด
อ๋อเล็บคุดใช่ไหมคะป้า
เล็บพุดเล็บพุด
อ๋อนี่เล็บคุดค่ะทุกคนนี่ก็ด่างเหมือนกันค่ะทุกคนนู่นก็ด่างนะคะวันนี้นกแก้วจะพามาดูไม้ด่างนะคะ อันนี้คือ
อันนี้มณีจ้ะอันนี้มณีแดง
อันนี้มณีแดงนะคะ
อันนี้
นี่ค่ะอันนี้หน้าวัวค่ะหน้าวัว
มณีขาว หน้าวัว
อันนี้ล่ะค่ะป้า
อันนี้เรียกทรัพย์
อันนี้เรียกทรัพย์
อันนี้เขาเรียกทรัพย์ไม้มงคล
อันนี้
อันนี้หัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐีมีหมากแล้วด้วย
อ่า
อู้นี่ก็สวยค่ะทุกคน
อันนี้
นี่ไปเลยค่ะ
ลูกไม้ลูกไม้
นี่เดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดูอีกหนึ่งอย่างนะคะทุกคนอันนี้แปลกมากค่ะเป็นเดี๋ยวเราไปดูเลยกันเลยค่ะตามนกแก้วไปเลย พอเข้ามาข้างในบ้านลุงเขานะคะทุกคนจะมีต้นนี้เลยค่ะเด่นมากอันนี้เขาเรียกว่าสุขสมใจปองนะคะนี่สวยงามมากค่ะทุกคนสีแดงนะคะแล้วเป็นไม้ที่สวยค่ะนี่สีแดงมากเลยค่ะนี่สวยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ อันนี้คือสุขสมใจปองนะคะ นี่เสน่ห์ของนกแก้ว ต้นนี้ค่ะ อันนี้คือ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้ค่ะ
ด่าง
ด่างค่ะทุกคนนี่สวยไหมคะดวงมากสวยมากๆเลยค่ะอันนี้ก็ว่านหางจระเข้เหมือนกันนะคะทุกคน
อันนี้ไม่ด่างดอกสีส้ม
อันนี้ไม่ด่างแต่ดอกสีส้มค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวนกแก้วจะพาไปดูต้นใหญ่ของเขานะคะทุกคนสวยค่ะ สวยมากๆเลย จ้านี่ค่ะอันนี้ว่านหางจระเข้นะคะทุกคนแต่ดูต้นของเขาสิคะสวยมากค่ะแล้วมันเป็นพันธุ์มาจากเมืองนอก
สายพันธุ์พม่า
สายพันธุ์พม่านะคะ
จ้ะสายพันธุ์พม่า
อ๋อสายพันธุ์พม่านะคะทุกคนนี่อันนี้คื
ฟี่มันจะใหญ่นะ
อสายพันธุ์พม่าค่ะ
เด่นเด่นกว่าของไทย
แล้วเขาจะเอาไปทำพวกวุ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะประโยชน์ของเขาก็เยอะนะคะว่านหางจระเข้คือเอาไปใส่แผลก็ได้ไปลวกไฟไหม้ใช้ได้หมดเลยนะคะ
เยอะเยอะ น้ำร้อนลวกไฟไหม้ ถ้าเป็นแผลเป็น
แล้วก็เอาไปเป็นสบู่ครีม ได้หมดเลยนะคะสรรพคุณเขาเยอะมากเอาไปทำแชมพูสระผมก็ได้นะคะประโยชน์ของเขาก็เยอะค่ะทุกคนแล้วเขาเป็นไม้ที่สวยมากๆเลยค่ะนกแก้วมาเห็นนะคะเนี่ยต้นใหญ่มากเลยค่ะนี่ นี่ค่ะต้นนี้ก็สวยค่ะทุกคนนี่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 โอ้โหนี่นี่ นี่ก็สวยค่ะทุกคนนี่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 ก็ว่านหางจระเข้นะคะอย่าเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่นนะคะนี่ก็ว่านหางจระเข้ค่ะ นี่นี่ค่ะนี่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะนกแก้วจะพามาดูนะคะเขาออกดอกแล้วด้วยทุกคนโอ้ยนี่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 ดูเลยค่ะนี่ดอกของเขานะคะนี่บนยอดนี้เลยค่ะนี่นี่ดีดอกของเขานะคะนี่ค่ะ อันนี้คือดอกของว่านหางจระเข้นะคะทุกคนที่บ้านป้าเขามีดอกไม้เยอะๆสวยๆใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะคะ สวยงามมากค่ะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้วชาแนลด้วยนะคะ ดูซิว่าคลิปหน้านกแก้วจะพาไปไหนหรือว่าไปดูอะไรนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ